7 ขั้นตอนนะครับลดน้ำหนักได้ด้วยแถมยังเพิ่มไขมันดีหรือตัว HDL ได้โดยที่คุณไม่ต้องใช้ยานะครับทำยังไงฟังหมอหนึ่งให้จบนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับก็สำหรับคลิปวันนี้มีคนถามมาว่าอยากเพิ่ม HDL ค่ะคุณหมอเพราะได้ยินมาว่า HDL คือตัวไขมันดีที่จะทำให้คุณเนี่ยถ้ามีตัวนี้เยอะๆแล้วจะไม่เป็นโรคหัวใจไม่เป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบนะครับนะไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมันเพิ่มยังไงทำไมออกกำลังกายแทบตายยังไงก็ไม่เพิ่มนะครับเดี๋ยวคลิปเนี้ยหมอหนึ่งมาเจาะให้แล้วก็7ขั้นตอนนี้ยังทำให้คุณผอมลงได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้จบนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาติดตามยังไม่ได้กดหัวใจกดติดตามอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับหมอหนึ่งจะลงคลิปเกี่ยวกับการลดน้ำหนักในช่วง 1:45 ของวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะแต่สำหรับวันนี้ที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องการลดน้ำหนักกับการเพิ่มไขมันดีนะครับเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังคลิปดีๆวันนี้ก็ตามธรรมเนียมนะครับเราจะลดน้ำหนักก็อยากให้ทุกคนได้กำลังใจในการลดน้ำหนักเนาะเพื่อนๆวันนี้นะครับเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่เป็นนักเรียนของหมอหนึ่งเนาะแล้วก็ตอนแรกที่มาปรึกษาเนี่ยเพราะว่าอยากลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งมากเลยเพราะไปตรวจสุขภาพมาแล้วเนี่ยไขมันไม่ดีเลยนะครับไขมันไม่ดีมีตัวไหนบ้างที่ไม่ดีตอนนั้นไปตรวจมาไตรกลีเซอไรด์เนี่ย308ถามว่าเกินเยอะไหมเกินเยอะนะว่าปกติถ้าเราดูตามใบเนี่ยไตรกลีเซอไรด์เราเนี่ยไม่ควรเกิน150นะแล้วก็ HDL 47 LDL 128 คือทุกตัวดูปริ่มๆหมดเลยแต่ใครที่เรียนกับหมอหนึ่งมาจะรู้ว่าเวลาเราดูไขมันเราดูแบบนี้ไม่ได้ถูกไหมสิ่งที่เราต้องดูจริงๆคือณตอนนั้นเนี่ยร่างกายเราใช้ไขมันหรือใช้น้ำตาลเนี่ยเราต้องดูอัตราส่วนเป็นหลักคืออัตราส่วนของตัวไตรกลีเซอไรด์ใช่ไหมแล้วก็หารด้วยตัว HDL นะครับไตรกลีเซอไรด์หาร HDL คนนี้เนี่ยได้308 หาร 47 หารแล้วเนี่ยมันประมาณมากกว่า 6 เท่าอีกถ้ามันมากกว่า 2 เท่าแสดงว่าณตอนนั้นเนี่ยเส้นเลือดคุณไม่ค่อยดีณจุดเวลาวันนั้นที่คุณตรวจเลยนะไม่ค่อยดี เพราะอะไรเพราะร่างกายคุณมันมีตัวไตรกลีเซอไรด์สูงมากซึ่งไตรกลีเซอไรด์คืออะไรเอ่ยไตรกลีเซอไรด์คือไขมันถูกไหมไอ้เจ้าไขมันที่มันสะสมในร่างกายเนี่ยคือเจ้าตัวไตรกลีเซอไรด์เพราะนั้นถามว่าอ้วนไหมน่าจะน้ำหนักเกินแน่นอนคนนี้เพราะว่าไตรกลีเซอไรด์สูงเมื่อเทียบกับ HDL นะครับพอลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งไปตอนแรกๆก็น้ำหนัก73ถูกไหมลดมาเหลือ67แล้วล่าสุดเนี่ยตอนนี้ลดมาเหลือ65แล้วค่าไตรกลีเซอไรด์ลดจาก308นะครับมาเหลือ70นะส่วน HDL เนี่ยเพิ่มจาก47มาเป็น53มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอหารกันปั๊บตอนนี้เป็นไงครับค่าเป็นไงน้อยกว่า2เท่าแล้วแสดงว่าณจุดเวลาวันนี้สุขภาพดีอย่างสุขภาพดีแล้วน้ำหนักก็ลดไปด้วยต้องประมาณ8กิโลเนี่ยเพราะนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับใครที่อยากได้ผลลัพธ์แบบนี้อยากสุขภาพดีขึ้นปีใหม่แล้วอยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่อยากดูแลตัวเองอยากเริ่มต้นลดน้ำหนักแต่ไม่รู้จะทำยังไงดีก็ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วกันเนาะนะครับเพราะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนในกลุ่ม VIP นักเรียนกลุ่มลดน้ำหนักของหมอหนึ่งคนนี้คนหนึ่งนะครับนะคราวนี้มาดูนะครับสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ7ขั้นตอน7สิ่งที่ถ้าทำแล้วเนี่ยจะเพิ่มเจ้าไขมันดีแบบนักเรียนคนเมื่อกี้ได้สำหรับคนที่ไม่เคยเริ่มต้นลดน้ำหนักเลยอ่ะไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนเลยยังไม่มีความรู้อะไรเลยจะทำอะไรดีนะครับสิ่งที่หมอหนึ่งอยากให้ทำคือคุณต้องรู้จักก่อนว่าเวลาคุณเจาะเนี่ยผลเลือดไขมันในเลือดเนี่ยมันจะมีผลอยู่ทั้งหมด4ตัวก็คือ หมอหนึ่งใช้ตัวย่อเนาะอันนี้คือคอเลสเตอรอลแล้วก็ TG คือไตรกลีเซอไรด์แล้วก็จะมีอีก2ตัวนะครับคือคำว่า HDL กับ LDL หมอหนึ่งเคยอธิบายไปในคลิปหนึ่งแล้วว่าที่เราต้องทำความรู้จักก่อนเพราะเรามักจะจำกันมาผิดๆเรามักจะจำกันมาว่า HDL คือไขมันดีจริงๆจะเรียกมันว่าไขมันดีก็ได้แต่จริงๆมันไม่ใช่ไขมัน เฮ้ยมันหมายความว่าอะไรหมอหนึ่งมันไม่ใช่ไขมันนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อนะครับแล้วคนส่วนใหญ่ก็ชอบเรียก LDL ว่าอะไรว่าไขมันเลวซึ่งจริงๆหมอหนึ่งบอกเลยว่าจริงๆมันไม่ได้เลวหรอก นะมันเป็นค่าที่เกิดจากงานวิจัยเฉยๆว่ามัน 30-40 ปีที่แล้วเขาค้นพบว่าเจ้า LDL เนี่ยมันอาจจะสัมพันธ์กับโรคหัวใจนะเพราะนั้นถ้ามีเจ้า LDL สูงๆเนี่ยอาจจะทำให้เป็นโรคหัวใจก็ได้นะเขาเลยเรียกกันมาติดปากว่าไขมันเลวแต่จริงๆมันไม่ใช่ไขมันเลวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไรนะครับคราวนี้เราต้องมาดูก่อนว่าผลเลือดที่เห็นอยู่ตรงนี้ทำไมเราถึงต้องเข้าใจเพราะว่าแบบนี้ครับระบบพลังงานในร่างกายของคนเรามันมี2ระบบคือใช้น้ำตาลกับใช้ไขมันถูกไหม แล้วเลือดเราหรือเซลล์แต่ละเซลล์ของเราเนี่ยมันใช้พลังงานได้ยังไงพลังงานมันถูกขนส่งไปยังไงหรอเซลล์มันถึงมีพลังงานได้มันขนส่งผ่านกระแสเลือดซึ่งในเลือดของคนเราเนี่ยนะถ้าเซลล์ไหนที่ใช้น้ำตาลน้ำตาลก็จะถูกละลายอยู่ในกระแสเลือดแล้วก็วิ่งไปที่เซลล์นั้นๆถามว่าน้ำตาลเนี่ยละลายในน้ำได้ไหมคุณลองนึกภาพคุณเอาน้ำตาลเทใส่น้ำใส่แก้วในน้ำเนี่ยแล้วก็คนๆน้ำตาลละลายไหมละลายหมายความว่าอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายคุณใช้พลังงานจากน้ำตาลไม่จำเป็นต้องมีตัวขนส่งอะไรเลยมันสามารถวิ่งไปในเลือดแล้วก็ไปตามเซลล์ต่างๆที่ต้องการใช้พลังงานได้แต่ไขมันไม่เหมือนกันไขมันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ละลายน้ำเพราะฉะนั้นพอไขมันเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดคุณมันไปเองไม่ได้อะถูกไหมมันเลยจำเป็นต้องเกาะคนอื่นไปซึ่งตัวที่มันเกาะชาวบ้านไปก็คือเจ้า2ตัวนี้แหละก็คือเกาะเจ้า HDL หรือไม่ก็ LDL นะครับนะเพราะนั้น2ตัวนี้ไม่ใช่ไขมันแต่มันคืออะไรมันคือ ตัวขนส่งไขมันนะมันคือตัวขนส่งไขมัน ตัวขนส่งไขมันนะจะได้เข้าใจก่อนนะครับเนาะคราวนี้แสดงว่าจริงๆไขมันที่มีอยู่เนี่ยมันมีแค่2ตัวคือคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ถูกไหมคอเลสเตอรอลจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณอ้วนนะเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้ให้พลังงานตัวที่ให้พลังงานจริงๆคือไตรกลีเซอไรด์เพราะฉะนั้นคนที่อ้วนเนี่ยเวลาไปเจาะเลือดหมอหนึ่งก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยยังไม่ทันเห็นหน้าคนไข้เลยแต่พอดูไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเนี่ยสูงหมายความว่าอะไรหมายความว่าคนนี้น่าจะอ้วนเพราะไอ้เจ้าพลังงานสะสมในรูปไขมันเขามันเยอะในกระแสเลือดอ่ะมันใช้ไม่หมดนะส่วนเจ้าคอเลสเตอรอลจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์นะร่างกายเราถึงสร้างขึ้นหลายคนบอกว่าคอเลสเตอรอลสูงต้องระวังนะหมอหนึ่งจะบอกนะครับว่าคอเลสเตอรอลไม่มีไม่ได้นะเพราะคอเลสเตอรอลทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรเป็นโครงสร้างต่างๆของสมองเป็นโครงสร้างต่างๆของเซลล์เอาไปสร้างฮอร์โมนต่างๆนะครับโดยเฉพาะสังเกตสิว่าคนที่อยู่ในวัยทองนะฮอร์โมนเพศเริ่มตกเนี่ยคอเลสเตอรอลจะเริ่มสูงเพราะอะไร ร่างกายพยายามจะต้องสร้างคอเลสเตอรอลออกมาเยอะๆเพื่อเอาไปเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศที่มันกำลังจะหมดหรือใครที่เครียดเยอะๆฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เอาไว้จัดการความเครียดเนี่ยชื่อฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยต้องการใช้เยอะมากๆเพราะเราเครียดคอเลสเตอรอลก็จะถูกสร้างออกมาเยอะมากๆเหมือนกันเพื่อเอามาเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนที่ต่อต้านกับความเครียดพอเห็นภาพเนาะเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคอเลสเตอรอลเนี่ยร่างกายเราสร้างเองต้อง 70% ที่ตับนะครับและอีก 3% อีก 30% เนี่ยเกิดจากการกินเพราะฉะนั้นถามว่ามันไม่มีได้ไหมไม่ได้ซึ่งก็เหมือนกันคอเลสเตอรอลเนี่ยมันละลายน้ำไม่ได้มันก็ต้องเกาะไปกับพวก HDL กับ LDL คือเกาะไปกับเรือขนส่ง เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับเนาะคราวนี้เราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า HDL กับ LDL คือตัวขนส่งไขมันเนาะคำถามคือแล้วทำไม HDL เนี่ยมันถึงสำคัญล่ะมันมีงานวิจัยที่เขาศึกษามานะครับว่าการที่ HDL ของคนเราสูงจะเป็นปัจจัยดีที่จะช่วยป้องกันให้คุณเนี่ยไม่เป็นหลอดเลือดสมองตีบไม่เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบหลอดเลือดสมองตีบก็คือพวกอัมพฤกษ์อัมพาตถูกไหมหลอดเลือดหัวใจตีบก็เป็นหัวใจล้มเหลวฉับพลันหัวใจวายนะครับการที่คุณมี HDL ที่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเนี่ยมันจะช่วยป้องกันโรคตรงนั้นได้คราวนี้ถามว่าบางคนก็บอกว่าคุณหมอเขาบอกให้หนูไปออกกำลังกาย cardio สัปดาห์ละ150นาทีแล้ว HDL จะขึ้นหนูวิ่งแทบตายมันไม่เห็นขึ้นเลยค่ะคุณหมอเพราะอะไรเพราะแบบนี้ครับการที่คนเราเนี่ยจะมีค่า HDL ที่สูงได้มันจะต้องเกิดจากการที่มันไม่ถูกทำลายเยอะฟังหมอหนึ่งดีๆนะไม่มีช่องไหนเคยพูดแบบนี้แน่นอนเลยนะที่จะละเอียดขนาดนี้แล้วเข้าใจในศัพท์ที่ไม่มีศัพท์ทางการแพทย์นะ HDL ของคนเราเนี่ยปกติแล้วมันทำหน้าที่ในการเก็บคอเลสเตอรอลแล้วเอากลับไปรีไซเคิลที่ตับคือคอเลสเตอรอลที่ใช้ไปแล้วอ่ะแล้วมันเหลือๆอยู่เขาก็จะเอามาเก็บแล้วก็ขนส่งกลับไปเพื่อเอาไปใช้ใหม่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอ้วนแล้วคุณมีไตรกลีเซอไรด์อยู่เยอะ HDL หรือเรือขนส่งไขมันตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ขนส่งแต่คอเลสเตอรอลละมันจะพยายามไปแบ่งเบาภาระคืออยากเอาไตรกลีเซอไรด์ไปขนส่งด้วยมันอยู่ในเลือดเยอะมากเลยมันใช้ไม่หมดคราวนี้พอเจ้าร่างกายเราจับได้ว่า HDL มันทำหน้าที่ผิดประเภทคืออะไรคือแทนที่จะเอาคอเลสเตอรอลกลับไปที่ตับแล้วก็เอาไปใช้ใหม่แต่ดันไปทำหน้าที่ช่วยชาวบ้านเขาเพราะอะไรเพราะในร่างกายไขมันที่เป็นไตรกลีเซอไรด์มันเยอะเกินเจ้า HDL ก็เลยถูกทำลายเพราะฉะนั้นคุณสังเกตนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไตรกลีเซอไรด์ของคุณสูงหรือไขมันสะสมคุณสูงหรือคุณอ้วนนะ HDL ของคุณเนี่ยมันก็จะค่อนต่ำบางคนหมอหนึ่งเคยเจอนะ HDL ได้30เอง ไตรกลีเซอไรด์สูง500 600เลยเพราะอะไรพอไตรกลีเซอไรด์คุณสูง HDL คุณมันจะต่ำโดยธรรมชาติเพราะ HDL หรือเรือขนส่งคุณมันถูกทำลาย เพราะมันสภาพไม่เหมาะสมมันทำงานผิดประเภทเห็นไหมแต่พอนักเรียนของม.1 คนนี้ลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีนะใช้คำว่าอย่างถูกวิธีนะเกิดอะไรขึ้นครับพอไตรกลีเซอไรด์ลดลงถ้าไตรกลีเซอไรด์ลดลงหมายความว่าเขาผอมลงไหมผอมลงเพราะคนนี้ลดไปต้องกี่โล8กิโลไตรกลีเซอไรด์เป็นไงไตรกลีเซอไรด์ลดลง HDL เป็นไง HDL กลับสูงขึ้นเพราะอะไรมันไม่ได้สูงขึ้นจากการที่คุณกินอาหารเสริมอะไรหรือว่าเกิดจากการที่คุณออกกำลังกายหนักนะนักเรียนของผมคนนี้ก็ไม่ได้อายุ 20-30 ที่จะออกกำลังกายหนักๆได้นะแต่ทำไมมันถึงสูงขึ้นมันสูงขึ้นเพราะเรากินอาหารถูกประเภทแล้วพอผอมลง HDL มันไม่ถูกทำลายมันเลยกลับไปอยู่ในระดับที่ร่างกายมันควรจะเป็นเห็นภาพเปล่านะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเพิ่ม HDL ด้วยการกินอาหารเสริมบางอย่างก็มีด้วยเหมือนกันเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้น7ขั้นตอนนะครับนะ7ขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณเนี่ยผอมลงแล้วก็เพิ่ม HDL ได้นะครับมีอะไรบ้างมาดูนะแล้วก็ HDL เพิ่มขึ้นเนาะ ข้อที่1นะครับหมอหนึ่งบอกแล้วว่าการที่คุณจะเพิ่ม HDL ได้คุณต้องลดไตรกลีเซอไรด์ให้ลดลงถูกไหมซึ่งไขมันไตรกลีเซอไรด์คือไขมันสะสมแต่หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าพอไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยเขามักจะบอกว่าอะไรอย่ากินของมันของทอดนะเดี๋ยวไขมันในเลือดสูงซึ่งจริงๆไตรกลีเซอไรด์เนี่ยไม่ได้มาจากของมันของทอดเป็นหลักนะแต่ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมาจาก น้ำตาลเป็นหลัก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณงดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลได้หรืองดพวกขนมที่มีน้ำตาลได้นะครับไตรกลีเซอไรด์ของคุณมันจะลดลง พอไตรกลีเซอไรด์ของคุณลดลง HDL จะเป็นยังไง มันจะสูงขึ้นเองโดยธรรมชาติเพราะมันไม่ถูกทำลายเพราะฉะนั้นงดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลใครที่ฟังคลิปเก่าๆของหมอหนึ่งมาหลายคลิปแล้วก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยหมอหนึ่งพูดมาตลอดเลยนะว่าลดน้ำหนักให้เริ่มจากการอะไรงดน้ำตาลงดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าชากาแฟดำอ๋อเหตุผลมันเป็นแบบนี้นี่เอง HDL มันถึงสูงขึ้นเพราะไตรกลีเซอไรด์เรามันลดลงถูกไหมมีอะไรอีกนะนอกจากน้ำตาลแล้วหลายๆคนที่ตามหมอหนึ่งมานานต้องตอบได้แน่นอนเพราะหมอหนึ่งพูดบ่อยมากก็คือ ให้ลดแป้งสังเกตนะย้ำนะงดน้ำตาลแต่ลดแป้งไม่ได้หมายความให้ตัดแป้งไปเลยนะเพราะแป้งยังจำเป็นต้องกินอยู่บ้างใครที่อยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก VIP กับหมอหนึ่งแบบนักเรียนท่านนี้ให้ไปทบทวนบทที่5ที่7ที่8ซึ่งเป็นเรื่องของแป้งถูกไหมข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้นับแป้งยังไงลดแป้งยังไงจำไม่ได้กลับไปทบทวนเนาะส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเรียนแล้วอยากเริ่มต้นลองลดเองก่อนแต่ยังนับแป้งไม่เป็นนะครับให้เริ่มจากการที่คุณเนี่ยเวลาจะลดแป้งนะเคยกินข้าว2ทัพพีลดเหลือ1ทัพพีเคยกินแป้งซ้ำซ้อนเช่นมื้อนี้กินผลไม้แล้วก็กินข้าวด้วยให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่าจะกินข้าวหรือจะกินผลไม้เพราะมันเป็นแป้งเหมือนกัน เห็นภาพเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นวิธีลดแป้งแบบง่ายๆสำหรับคนเริ่มต้นลดน้ำหนักนะครับเนาะเพราะฉะนั้นพอคุณลดแป้งได้นะไตรกลีเซอไรด์คุณก็จะเป็นไงลดลง HDL คุณจะเป็นไง สูงขึ้นเห็นเปล่ามีวิธีไหนอีกบ้างที่สามารถลดไตรกลีเซอไรด์คุณได้อีกนะครับในเมื่อไขมันในเลือดคุณมันเยอะใช่ไหมคุณต้องมีเวลาให้ร่างกายได้ใช้ไขมันเยอะขึ้นซึ่งก็คือการทำ IF นั่นเองIF ย่อมาจาก intermittent fasting แปลว่าอะไรแปลว่ามีช่วงอดช่วงกินเป็นช่วงๆในแต่ละวันเคยได้ยินไหม IF 16/8 IF 18/6 พวกเนี้ยนะครับหมอหนึ่งเคยทำคลิปเกี่ยวกับ IF ไว้หลายคลิปมากนะสามารถกดติดตามแล้วเข้าไปดูในช่องได้นะครับไปเริ่มลดน้ำหนักก่อนได้ส่วนใครอยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนักอย่าลืมไปทบทวนบทที่13นะสำคัญมากนะครับเพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีช่วงอดที่นานขึ้นซึ่งตามงานวิจัยเขาบอกว่าถ้าคุณมีช่วงอดนานกว่า12ชั่วโมงร่างกายจะเริ่มใช้ไขมันได้ดี หมายความว่าสมมุติวันนี้หมอหนึ่งเนี่ยหยุดกินมื้อสุดท้ายตอน6โมงเย็นแล้วตอน6โมงเช้านะครับนับไป6โมงเย็นจนถึง6โมงเช้าวันรุ่งขึ้น12ชั่วโมงร่างกายก็จะเริ่มใช้ไขมันได้ดีแล้วคำว่าเริ่มใช้ไขมันได้ดีคือไอ้ไตรกลีเซอไรด์ที่อยู่ในเลือดคุณเนี่ยร่างกายจะเริ่มใช้ได้ดีพอหมอหนึ่งหยุดกินไปเรื่อยๆสมมติไปเริ่มกินอีกทีตอน9โมงเช้าหยุดตั้งแต่6โมงเย็นไปจนถึง9โมงเช้าคือ15ชั่วโมง15ชั่วโมงนั้นกินแต่น้ำเปล่าร่างกายก็ไม่ได้พลังงานจากภายนอกร่างกายก็เลยเอาพลังงานจากภายในมาใช้ก็คืออะไรเอาไตรกลีเซอไรด์ไปใช้พอไตรกลีเซอไรด์ใช้ปั๊บไตรกลีเซอไรด์ลดลง HDL เดี๋ยวมันเป็นไงสูงขึ้นเองโดยธรรมชาติ เห็นภาพไหมนะครับคราวนี้ในเรื่องอื่นๆที่จะช่วยให้ HDL ของเราสูงได้ก็คืออะไรนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องทานโปรตีนที่หลากหลายคำว่าโปรตีนที่หลากหลายคือมีโปรตีนจากสัตว์และก็มีโปรตีนจากพืชด้วยทำไมถึงจำเป็นต้องมีทั้งโปรตีนจากสัตว์และโปรตีนจากพืชคือร่างกายคนเราเนี่ยมันสร้างคอเลสเตอรอลเองได้อยู่แล้วแล้วหมอหนึ่งก็บอกแล้วว่า HDL ทำหน้าที่ในการขนส่งคอเลสเตอรอลเพราะนั้น HDL จะไม่ทำหน้าที่หนักเกินไปถ้าคุณมีคอเลสเตอรอลที่ไม่ได้มากเกินไปคำว่าไม่ได้มากเกินไปหมายความว่าคุณกินโปรตีนในสัดส่วนที่เหมาะสมทั้งจากพืชและจากสัตว์บางคนเนี่ยกินแต่จากสัตว์อย่างเดียวเลยอ่ะก็คือคอเลสเตอรอลมันก็มาจากสัตว์เนาะคอเลสเตอรอลไม่ได้อยู่ในพืชเพราะฉะนั้นการที่คุณกินเนื้อสัตว์เยอะๆแล้วติดมันเยอะๆอย่างเงี้ยคุณก็ได้คอเลสเตอรอลเข้าไปเยอะโดยที่ไม่ได้ balance กับโปรตีนจากพืชแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยดีเพราะนั้นคุณก็ควรจะแบ่งกินโปรตีนจากสัตว์เช่นอะไรเนื้อสัตว์นมไข่เนื้อโปรตีนจากพืชเช่นอะไรเต้าหู้ไงเทมเป้ถั่วหมักพวกเนี้ยธัญพืชพวกเนี้ยสลับกินไปด้วยกันเพราะว่าโปรตีนที่มาจากพืชเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆซึ่งหมอหนึ่งเรียกข้อ5แล้วกันนะหมอหนึ่งเรียกมันว่าใยอาหาร ใยอาหารจะเรียกผักก็ได้แต่จริงๆผลไม้ก็มีใยอาหารนะแต่มันจะมีน้ำตาลด้วยหมอหนึ่งก็เลยไม่ได้พูดเน้นมากนะครับจะเป็นเน้นที่ผักซะส่วนใหญ่การที่คุณมีใยอาหารด้วยเนี่ยมันจะช่วยในการลดการดูดซึมพวกคอเลสเตอรอลได้ก็ทำให้ HDL ของคุณเนี่ยดีขึ้นได้ในทางอ้อมเหมือนกันนะครับนะ5ข้อแล้วเนาะข้อถัดมาข้อที่6นะข้อที่6คือเรื่องของการ ออกกำลังกาย หมอชอบแนะนำกันใช่ไหมว่าให้พวกเราออกกำลังกาย HDL เป็นยังไง HDL จะสูงขึ้นแต่ใครที่ทำแล้ว HDL ไม่เคยสูงขึ้นเลยเพราะอะไรเพราะคุณออกกำลังกายอย่างเดียวแต่คุณไม่เคยปรับข้อ1 2 3 4 5แบบนี้มาเลยเพราะนั้นถามว่าพอไม่ได้ปรับน้ำตาลผอมไหมออกกำลังกายแต่ยังกินน้ำตาลอยู่ผอมไหมไม่ผอมพอไม่ผอมไตรกลีเซอไรด์ลดไหมครับไม่ลดพอไตรกลีเซอไรด์ไม่ลด HDL เพิ่มไหมก็ไม่เพิ่มเพราะฉะนั้นออกกำลังกายจะเพิ่ม HDL ได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องปรับอาหารตามข้อแรกๆด้วยคุณถึงจะผอมพอผอมแล้วเดี๋ยวการออกกำลังกายของคุณไม่ต้องออกหนักนะน้ำหนักตอนแรกๆเยอะๆเพิ่มแค่ 10-15 นาทีต่อวันนะเดี๋ยวไตรกลีเซอไรด์ลด HDL มันก็เพิ่มเองถามว่ามีอะไรอีกนะครับข้อที่7นะเขียนตรงนี้แล้วกันนะพูดถึงในกลุ่มของอาหารเสริมบ้างมีอาหารเสริมอะไรบ้างที่สามารถเพิ่ม HDL ได้นะครับพูดง่ายๆคือคุณต้องเอาเข้าไป balance ระหว่างไขมันอิ่มตัวคือไขมันที่มาจากสัตว์กับไขมันไม่อิ่มตัวต้องพยายามเอาไป balance กันเพื่อไม่ให้เกิดการอักเสบในหลอดเลือดเพราะฉะนั้นอาหารเสริมที่จะช่วยในการรักษาหลอดเลือดของคุณให้สุขภาพดีได้นะครับก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เป็น น้ำมันปลา น้ำมันปลา หรือที่หลายๆคนเขาพูดกันว่าเป็นอะไร fish oil ใช่ไหม fish oil ซึ่งในนั้นมันก็จะมีอัตราส่วนของโอเมก้า 3 เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะหรือที่เราเคยเห็นว่ามี DHA บวก EPA นะเขาจะชอบบอกว่ามี DHA บวก EPA อยู่ในน้ำมันปลาเม็ดนี้นะพวกนี้ก็พอช่วยได้นะครับเป็นการทำให้หลอดเลือดของคุณเนี่ยมันแข็งแรงโอเคไหมเนาะเพราะฉะนั้น 7 ขั้นตอนที่จะทำให้คุณผอมลงและเพิ่ม HDL ได้ด้วยก็คือน้ำตาลถ้าเจอให้งดก่อนงดน้ำตาลข้อ1นะเดี๋ยวยังไงก็ดีขึ้นเพราะยังไงคุณก็ผอมลงนะครับและอะไรที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้แป้งอะไรที่ลดไตรกลีเซอไรด์ได้อ๋อต้องเพิ่มช่วงเวลาการอดทานหน่อยให้นานกว่า12ชั่วโมงซึ่งมันก็คือพื้นฐานการทำ IF โปรตีนกินให้อิ่มนะแต่ต้องเป็นโปรตีนจากพืชกับสัตว์ผสมกันแล้วก็ควรจะเพิ่มใยอาหารด้วยก็คือพวกผักเห็นเปล่าเพื่อลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลและตอนนั้นการออกกำลังกายนะมันถึงจะช่วยเพิ่ม HDL ให้คุณได้เพราะคุณปรับอาหารแล้วคุณผอมลงส่วนอาหารเสริมถ้าอยากจะทานให้หลอดเลือดดีขึ้นหน่อยก็จะเป็นพวก Fish Oil น้ำมันปลาส่วนวิธีดูเดี๋ยวไว้จะมาสอนในคลิปอื่นแล้วกันเนาะว่าเลือกยังไงโอเคไหมแต่ถ้าคุณทำ6ข้อนี้ได้นะข้อ7อาจจะยังไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะอ่ะเพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนท่านนี้อีกท่านหนึ่งนะครับนะที่เป็นนักเรียนในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ของหมอหนึ่งนะครับลดน้ำหนักไปนะจากตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เริ่มติดตามหมอหนึ่งเนี่ยจาก73เหลือ67หรือ65แล้วสุขภาพผลเลือดเป็นไงดีขึ้นด้วยนะครับเนาะเพราะนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนใครที่อยากจะเป็นนักเรียนของหมอหนึ่งด้วยอยากเข้าไปเรียนในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP นะครับในกลุ่มนั้นน่ะหมอหนึ่งมีซอยไว้ให้นะ21บทหลักเลยนะครับซึ่งเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำถามทั้งหมดเทคนิคทั้งหมดที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะครับและบอกให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัวของคุณว่าน้ำหนักตัวของคุณเท่านี้มีโรคประจำตัวแบบนี้คุณอายุเท่านี้คุณควรจะต้องกินสารอาหารแต่ละอย่างเท่าไหร่โดยที่ไม่มีการนับแคลอรี่เทคนิคของหมอหนึ่งใครติดตามหมอหนึ่งมานานจะรู้ว่าหมอหนึ่งไม่นับแคลอรี่อยู่แล้วถูกไหมเนาะเราจะเข้าใจสารอาหารแล้วคุณสามารถจัดอาหารเองได้ตลอดชีวิตใครที่ทักมาถามว่าหมอหนึ่งคะมีตารางอาหารให้ไหมหมอหนึ่งบอกเลยว่าไม่มีนะครับรู้ไหมทำไมสิ่งที่ผมสอนในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP มันคือการสอนให้คุณจัดตารางอาหารตัวเองเป็นเพราะแต่ละคนชอบกินไม่เหมือนกันถูกป่ะผมเห็นหลายคนบอกว่าอ้าวเอาตารางอันนี้ไปกินนะกินตามมีกะเพราไก่มีหมูกระเทียมบางคนไม่กินหมูอ่ะอย่างนี้แสดงว่าอะไรก็ลดน้ำหนักไม่ได้สิไม่ใช่แต่คุณต้องเข้าใจหลักการของมันว่าอ๋อโปรตีนมันมีเนื้อสัตว์แบบนี้นะมันมีนมมีไข่มีถั่วมีเต้าหู้แบบนี้เราชอบกินอะไรเราเลือกเอาแล้วเราจะได้ไปจัดอาหารให้ตัวเองได้ตลอดชีวิตไม่งั้นณวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าคุณมีตารางอาหารไปแล้วไม่ได้หมอหนึ่งไม่ได้เป็นคนให้คำปรึกษาคุณแล้วคุณก็กลับไปอ้วนอีกถูกไหมหมอหนึ่งไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะนั้นหมอหนึ่งเลยทำกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็สอนรายละเอียดไปเลยว่าคุณจะจัดอาหารให้ตัวเองได้ยังไงได้บ้างโปรตีนกินยังไงแป้งกินยังไงผักกินยังไงผลไม้กินยังไงใช้ชีวิตแบบนี้ IF ทำยังไงน้ำหนักเริ่มต้นเยอะออกกำลังกายแบบไหนถ้าน้ำหนักลดไปแล้วสักช่วงหนึ่งน้ำหนักเริ่มนิ่งแก้ปัญหายังไงคือในนั้นจะมีวิธีแก้ปัญหาอยู่ทั้งหมดเลยนะครับนะก็จะแบ่งเป็นแต่ละบทให้คุณได้ค่อยๆทำตามทีละบทไปเรื่อยๆเนาะเพราะคนส่วนใหญ่มักจะติดปัญหาว่าอะไรรู้ไหมอยากลดน้ำหนักอะแต่ไม่รู้จะเริ่มทำอะไรก่อนอย่าไปทำทุกอย่างพร้อมกันนะเพราะอะไรมันเยอะเกินแต่คุณตอนเป็นเราต้องรู้ว่าอ๋อวันที่1คุณปรับเครื่องดื่มแบบนี้แล้วร่างกายเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไร อ๋อวันรุ่งขึ้นคุณรู้สึกหิวปั๊บหมอหนึ่งจะมีบทถัดไปมารอแล้วว่าอ๋อวิธีแก้หิวคือแบบนี้นี่เองต้องกินแบบนี้ แล้วปัญหามันก็จะมาบทถัดไปวิธีแก้ก็จะตามมาเรื่อยๆในบทถัดไปแบบนี้ เพราะอะไรเพราะผมสอนนักเรียนลดน้ำหนักมา 20,000 คนแล้ว ผมก็จะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องเจอปัญหาอะไรบ้างในแต่ละวัน วิธีแก้ก็จะรออยู่ในบทถัดๆไปเหมือนเล่นเกมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะเข้าไปเป็นนักเรียนของผมด้วยก็สามารถแอดไลน์ @healthyhero ได้นะครับจะมีทีมงานที่น่ารักคอยให้คำแนะนำรายละเอียดนะครับหรือดูในรายละเอียดที่อยู่ในคอมเมนต์ทางด้านล่างก็ได้นะครับหมอหนึ่งปักหมุดไว้ให้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตก็ไปเจอกันในกลุ่มนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้นะครับจะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้อยู่เรื่อยๆนะครับเนาะดังนั้นก็ใครที่จะเข้ากลุ่มก็เจอกันในกลุ่มนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับแล้วพบกันครับ
ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ